สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำลาดหลวงนะ มาถึงก็เจอฝนครับ แล้วก็ลมแรงด้วย เดี๋ยวขอดูสักพักหนึ่งครับ ว่าจะ ตกต่อได้หรือเปล่าครับ เพิ่งมาถึงนะเจอฝนเลย ลมแรงด้วยครับ ลมแรงมาก ไปลองฝนแล้วก็เป็นลมนะครับ เดี๋ยว ผมขอดูสถานการณ์ก่อนนะว่าจะตกได้หรือเปล่า ถ้าตกได้ก็จะอยู่ต่อนะครับ ครับตอนนี้ฝน บางลงแล้ว เหลือแต่ลม ลมยังแรงอยู่นะครับ น้ำเป็นริ้วเลย หมายสวยดีนะฮะ ว่าง วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ แดดไม่มีแต่มีฝนร่มอยู่ สมาชิกมาตกดูก่อนนะ 3ท่าน ฝั่งตรงข้าม ท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงข้างหน้าตรงต้นไทรใหญ่ๆ ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านนี้ร่มสีฟ้าอีกท่านก็เดี๋ยวผมลุ้นต่อนะครับ ฝนหายแล้วแต่ลมยังไม่สงบ โอเคครับ ครับ ตอนนี้เราจะมาทำเหยื่อกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะลองเหยื่อแปลกๆ แล้วก็ใช้ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ผมไม่สามารถตั้งกล้องข้างนอกได้นะเนื่องจากฝน มันเป็นละอองนะครับ ก็เอาอย่างเร็วๆง่ายๆเลยนะครับ ขนมปัง 20 บาท 1 ถุงนะครับ ใส่ไปเลย นี่ผมทำในรถนะ เพราะเดี๋ยวโทรศัพท์โดนละอองฝนแล้วมันจะเสีย แล้วก็ ลำนะครับ 20 บาท 1 ถุง แล้วก็ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดเหลือง2ฝัก ก็เดี๋ยวผมจะปอกนะครับ เดี๋ยวตอนปอกผมก็จะเร่งภาพนิดนึงนะมาให้ดูว่าปอกจริงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ตอนนี้ผมปอกเสร็จแล้วนะครับ2ฝัก ก็เดี๋ยวไปเคล้ากับน้ำนะน้ำบ่อ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะได้ผลไหมครับ ลองเพื่อการศึกษานะครับ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับผม ครับตอนนี้ผมก็เคล้าน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ผสมแล้วนะ ก็จะมีลำ ขนมปัง 20 บาท 1 ถุงลำ 20 บาท 1 ถุงนะครับ แล้วก็ ข้าวโพดเหลือง2ฝัก หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมเอาไปคนน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมปั้นแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะ เห็นไหมฮะจะมีเม็ดข้าวโพดอยู่ วันนี้เรามาลองกันนะครับว่า เห็นมีคนก็บอกว่าตะโกกมันกินพวกข้าวโพดพวกอะไรพวกนี้นะฮะแต่ผมไม่ได้หมักนะวันนี้ตกสดนะครับตกหน้างานเลยผสมหน้างานตกหน้างานนะครับ ก็เดี๋ยวว่าลองดูนะว่ามันจะใช้ได้จริงไหมครับ โอเคนะครับถือว่าเป็นการทดลองนะครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรตอนนี้ ผมมาตอน 11 โมงเช้านะฮะมาถึงตอน 11 โมงเช้านะครับก็เดี๋ยวมาลองกันดูถึงเย็นว่าจะมีตัวกินไหมแล้วก็จะได้กี่ตัวแล้วก็ปลาอะไรบ้างนะครับ ครับหลังจากตีไปได้สักพักหนึ่งฝนตกหนักอีกแล้วครับต้องเข้ามาอยู่ในรถ คันทิ้งไว้เนอะ ฝนแรงลมแรงด้วยครับ ผมทิ้งคันไว้นี่ <laughs> สองคัน วันนี้ลมแรงมากเลย มีฝนด้วย ตั้งกล้องไม่ได้นะครับ ตอนนี้อาจจะลำบากหน่อยฝนเริ่มตกแล้ว ลมแรงจัดเลยครับ โอเคเดี๋ยวลุ้นกันดู ว่าฝนหายแล้วจะได้ตกไหมครับ มาแล้วครับตัวแรกหลังจากฝนหยุด ตะโกกครับ กินเต็มที่เลยครับ สรุปว่าเหยื่อข้าวโพดนี่ใช้ได้นะครับ ตัวเท่ากับขวดน้ำขวด10 บาทนะแต่ น่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคนะใช้ไซส์ดีอยู่ โอเคนะครับตัวแรกมาแล้วครับ พอดีฝนหยุดพอดีผมทิ้งไว้ตั้งนาน โอเคครับ ปลาตะเพียนครับ ครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับว่าที่ผมอยู่นี่คือสำนักสงฆ์ลาดหลวงอยู่ อำเภอบางเลนนครปฐมนะทางไปกำแพงแสนอยู่ห่างจากอำเภอบางเลนประมาณ10 กิโล เป็นหมายธรรมชาตินะครับเป็นอ่างเก็บน้ำ มาได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับแต่ก็มาแล้วรักษาความสะอาดกันนิดนึง ไม่เสียค่าคันนะครับเป็นหมายธรรมชาตินะครับ ปลาก็ต้องลุ้นเอาเอง แล้วแต่จังหวะ ผมมาหลายครั้งนะครับ มาทั้งกลางวันกลางคืนก็ มีครั้งที่มากับน้องที่คลิปไหนผมจำไม่ได้ที่ว่าเอาโอริโอมาตกนะที่ว่า ปลาสวาย 7-8 โลกินตอน แมตช์เวลาสุดท้ายที่ว่าก่อนจะกลับบ้านตอนประมาณ ตี 5:30 หรือ6 โมงเนี่ยนะ ปลามีทุกชนิดนะครับ เล่นได้ทั้งสปิวทั้งหน้าดิน ถ้าวันนักขัตฤกษ์กับวันเสาร์อาทิตย์ก็คนจะเยอะหน่อย ให้จับ GPS มาที่สำนักสงฆ์ลาดหลวงนะครับ โอเคนะครับ ได้ตัวเล็กเพิ่มอีกตัวนะครับแต่ผมจะปล่อยนะ ตัวมันเล็กจัดนะครับ ปล่อยให้มันโตก่อนนะโอเคครับ ครับขออนุญาตสรุปงานนะฝนมาอีกรอบนะครับ ต้องกลับก่อนนะ ก็ได้3ตัวนะครับ ตัวเล็กตะกี้ที่ปล่อยไป แล้วก็นี่ อีก2ตัวนะครับ ตะโกกกับตะเพียน ก็ขอสรุปแค่นี้นะครับ ว่าเหยื่อใช้ได้เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะไปลองอีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปหาที่ก่อน แล้วก็หนีฝนก่อนครับ โอเคครับผม